สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิก ฟรีสูตรลับนักกอล์ฟนะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูกันในเรื่องของ ระยะห่างของลูกนะครับระหว่างตัวเรากับลูกในแต่ละไม้ครับว่าเท่าไหร่ มีวิธีเช็คยังไงถึงจะเหมาะสมในแต่ละช็อตก่อนตีลูกเราสามารถเช็คได้จริงนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันที่ เวทนะครับหรือเหล็กสั้นนะครับดูนะครับ สมมติว่าลูกอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปจดได้เลยครับ คือแต่ละไม้จะต่างกันที่ตำแหน่งลูกนะครับแต่ว่าวิธีรีเช็คว่าลูกห่างจากตัวเราเท่าไหร่เหมือนกันทุกไม้ครับดังนี้ครับเดี๋ยวครับ ถนัดแล้วนะครับให้วางปลายไม้ครับลงมาที่ จะอยู่นี่ครับตำแหน่งไม้จะอยู่ กึ่งกลางระหว่างหน้าขานะครับ ก็คือตรงกลางพอดี อย่าให้เลยขึ้นมานะครับถ้าเลยขึ้นมาถือว่า ใกล้เกินไปนะครับหรือ ถ้าพ้นหัวเข่าเมื่อไหร่นะครับนะครับ พ้นหัวเข่าก็คือ ห่างเกินไปครับอย่างนี้ครับดูนะครับ ห่างอย่างนี้ครับดูนะครับห่าง เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใกล้เกินไปดูนะครับ เป็นไงครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับก็คือให้พ้นหัวเข่ามานิดหนึ่งนะครับจนถึงแค่กึ่งกลางพอแล้วครับแล้วแต่สรีระของแต่ละบุคคล ถ้าใครสูงนะครับก็อาจจะอยู่แถวๆนี้ เลยหัวเข่ามานิดนึงแต่ถ้าใครสรีระไม่สูงมากก็อาจจะอยู่แถว กึ่งกลางตรงกลางพอดีนะครับอย่าอย่าให้เกินขึ้นมาโอเคนะครับลองดูเหล็กกลางครับ เหล็กเจ็ดนะครับ เหล็กกลางครับ จดเรียบร้อยนะครับถนัดไหม พอถนัดแล้ว วางครับนะครับเห็นไหมครับอยู่ตรงกลางพอดี เห็นไหมครับ utility ครับ utility ถนัดหรือยัง ถนัดแล้วดูนะครับเช็คครับ เห็นไหมครับกึ่งกลางครับ driver ครับเหมือนกันครับ ต่างกันที่ตำแหน่ง ของลูกแค่นั้นเองดูนะครับ driver เข้ามา set up ถนัดหรือยัง ถนัดแล้วครับดูนะครับวางครับ เห็นแล้วป่ะครับ แบบนี้ครับง่ายๆครับสามารถเช็คได้ทุกช็อตครับก่อนที่จะตีลูกจริงนะครับ โอเคครับลองไปใช้งานงานกันดูนะครับพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ